พื้นที่ต้นแบบในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการทำงานส่งเสริมการเกษตร แปลงใหญ่กล้วยไข่ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เป้าหมายเชิงพื้นที่ พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตกล้วยไข่มีคุณภาพ เกษตรกร สามสิบสาม ราย พื้นที่ สามร้อย ไร่ การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรเชิงพื้นที่ ผู้มีส่วนร่วมในการจัดทำเวทีชุมชน เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน และกำหนดเป้าหมายร่วมกันในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรเชิงพื้นที่ ได้แก่ สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่กล้วยไข่ เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ และสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครสวรรค์ และผู้เข้าร่วมโครงการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นปัญหาที่พบ ต้นทุนการผลิตมีราคาสูง ปัญหาภัยธรรมชาติ ขาดโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด เพื่อสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม ได้แก่ รถแทรกเตอร์พร้อมอุปกรณ์ใบมีด ผานพรวน ผานบุกเบิก รถขุดดิน และเทรลเลอร์ลากรถขุด งบประมาณจำนวน สองล้านแปดแสนสี่พันสิบ บาท พื้นที่นำร่องของจังหวัดนครสวรรค์ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลไกการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ทีมปฏิบัติการคอทีม การพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดเวทีชุมชนเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่ คน สินค้า มีการนำแอปพลิเคชัน รู้ดิน รู้ปุ๋ย มาใช้ในกิจกรรมของกลุ่ม เพื่อใช้ในการจัดการดิน ข้อมูลชุดดิน และการคำนวณปุ๋ย เพื่อพัฒนาการผลิตให้มีความจำเพาะต่อพืช
ตัวนี้จะเป็นแอปรู้ดินรู้ปุ๋ย เนาะอันนี้มันจะช่วยทำให้เรารู้ว่าในพื้นที่ของเราเนี่ย มันจะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับชุดดินที่อยู่ในเงี้ย เราก็จะได้รู้ว่าชุดดินของเราเนี่ยมันขาดธาตุอาหารอะไร เนาะเราก็จะได้เลือกซื้อปุ๋ยที่มัน เอามาใส่ได้ตรงความต้องการของพืช เนาะอันนี้ก็เป็นแอปที่ สามารถที่จะตรวจวิเคราะห์ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับสตปช เนาะของอำเภอ
ผลงานวิจัย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรณี ทองศรี ภาควิชาโรคพืช คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เรื่อง การใช้กรดซาลิไซลิกในการควบคุมโรคใบจุดของกล้วยหอมทอง โดยกรดซาลิไซลิกจะกระตุ้นการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมเอนไซม์ที่มีความเกี่ยวข้องกับความต้านทานโรคใบจุดของกล้วยหอมทองได้มากขึ้น อัตราการใช้กรดซาลิไซลิกในอัตรา ศูนย์จุดสอง กรัม ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งบนใบและใต้ใบ โดยทำการฉีดพ่นต้นกล้วยหอมทองอายุ ห้าถึงแปด เดือน ซึ่งเป็นอายุช่วงอายุที่อ่อนแอต่อโรค ฉีดพ่นทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ผลงานวิจัยโดยทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ค้นพบการนำกล้วยไข่หลังการเก็บเกี่ยว มาแช่ในสารละลายเมทิลซาลิไซเลต ความเข้มข้น สอง มิลลิโมลาร์นาน สามสิบ นาที สามารถลดและชะลออาการตกกระออกไปได้อีก สอง วัน การนำ บี ซี จี มาใช้ในการดำเนินกิจการของกลุ่ม ไบโอ การสร้างมูลค่า การตรวจวิเคราะห์ดินและให้คำแนะนำการจัดการดิน น้ำ พืช ถ่ายทอดความรู้การจัดการ Circular การจัดการวัสดุเหลือใช้จากการผลิต การตัดแต่งกล้วย และนำใบกล้วยมาคลุมรอบโคนต้น เพื่อรักษาความชื้นในดิน Green กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการใช้ระบบน้ำหยด
การการที่ว่ากล้วยไข่นครสวรรค์ทำไม ทำไมดีมาสักครู่ท่านเกษตรอำเภอเดี๋ยวได้ทราบว่ากล้วยไข่ต้องการดินเหนียวปนดินร่วน ดินเหนียวปนดินร่วนโดยเฉพาะเลยครับยิ่งเหนียวเท่าไหร่ยิ่งดีมากครับเครือเขาจะใหญ่มากเลยแต่ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับแล้วกล้วยลูกใหญ่ โดยเฉพาะถ้าเกิดส่งนอกเนี่ยเคยแถวแถวตะเคียนเลื่อนเราเคยทำส่งนอกเพียงแต่ว่าค่าขนส่งมันไกลกว่าตอนหลังมาก็ไปอาจารย์บุรี แต่ของเราขายเป็นลักษณะขายของ ขายแบบเขาเรียกตีหมอนครับตีหมอนก็คือเป็นเครือมาแล้วก็มาแฉละ พอแฉละเป็นหวีปุ๊บแล้วก็ชั่ง ชั่งขึ้นรถเลยกี่ตันกี่ตันก็ว่าไป เย้